จะเป็นยังไงถ้าผมมาเที่ยวเมืองเฟืองวังเวียงครั้งแรกกับสถานที่ที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะได้มา แล้วก็ได้มาเที่ยวโดยบังเอิญแล้วสิเป็นจังใดไปเบิ่งกัน
ยอด นี่มันหน้าหนาวจริงปะเนี่ย โอ้เฮ้ย มันบ้านแบบนี้เลยนะ แห้วโอ้ซื้อไปตะเต๊ะละแห้ว
สวัสดีเช้าวันที่ 2 ที่เวียงจันทร์นะครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมจะไปเที่ยวที่เมืองเฟืองนะ แต่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเมืองเฟืองตั้งแต่แรกนะครับ แต่ผมตั้งใจว่าอยากจะไปที่วังเวียงเลยนะ แต่ว่าบังเอิญมากที่พี่ชายผมเนี่ยที่เป็นคนลาวนะครับ ก็มีแผนที่จะไปเที่ยววังเวียงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะไปเที่ยวที่เมืองเฟืองก่อนนะ ผมก็เลยถือโอกาสนี้นะครับ ขอติดรถไปด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้เที่ยวคนเดียวแล้วนะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะ เพราะว่าถ้าผมไปเองเนี่ยน่าจะหมดค่ารถไปเยอะเลยนะครับอ่ะทุกคนไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงเมืองเฟืองแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มาเที่ยว วัดนะครับที่ดังมากๆในเมืองเฟืองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวัดที่ผมมาเนี่ยคือวัดอะไรนะ แต่ก่อนอื่นเลยครับ เดี๋ยวผมเนี่ยต้องกินข้าวนะครับ เพราะตอนนี้คือ เที่ยง 44แล้วครับ ออกมาตั้งแต่ 10 โมงนะครับทุกคนเพิ่งถึงนะ โหเดินทางนานเหมือนกันอยู่นะเนี่ย นี่ทุกคน ซุ้มตรงนี้ก็จะเป็นแบบร้านอาหารนะ ส่วนนั้นก็จะเป็น ภูเขาครับภูเขาหินนะคือแบบสวยมากนะทุกคน ยาวเลยนะนี่โอ้โห ล้อมรอบด้วยภูเขาครับ นี่ก็เป็นวัดที่เราจะมาเที่ยววันนี้นะครับ เป็นวัดที่แบบดังมากนะกาแฟมีกาแฟ เอ้ยมีทิชชู่เปียกไหมครับ เฮ้ย เอ็งไม่ร้อนเหรอวะ เมื่อกี้นี่ผมเจ้าจะหาทิชชู่เปียกทุกคนแต่ว่า ไม่มีขายนะ เออ โอ้ นี่ทุกคน อาหารมื้อนี้ของเรานะครับ นี่ มันบ้านแบบนี้เลยนะ นี่ส้มผัก นี่ปลาทอด ส้มหมู
แหนมหมู ตำแจ่วไหมอ่ะ ถ้วยแก้วขับประเดกแม่
ก่อนที่ผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูวัดนะผมอยากพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูนี่ก่อนเลย ก็คือวิวนะครับ นี่ทุกคน เป็นแบบ ภูเขาหินนะฮะ ที่แบบว่าสวยมากนะ นี่ ก็จะเป็นไร่นาไร่ข้าวครับ แต่เหมือนเขาไม่ได้ปลูกข้าวนะ เพิ่งเกี่ยวข้าวไป ดูจากที่ต้นข้าวดูแห้งๆนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นร้านที่ผมมากินข้าวนี้นะครับ จะอยู่หน้าวัดเลยนะ เนี่ยหลังวัดก็จะเป็นภูเขาเหมือนกันนะครับ ซึ่งแบบว่าสวยมาก สุดยอด โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินเล่นในวัดกันนะครับ มาดูกันว่าจะสวยแค่ไหนกันนะ นี่คือวัดสินชัยนะครับ เป็นวัด ที่ดังมากๆเลยนะ ในเมืองเฟืองนะครับ นี่ทุกคน ผมจะโชว์ skill การอ่านภาษาลาวให้เพื่อนได้ดูกันนะ เดินท่องเที่ยว ดินแดน อารยธรรม ตำนาน วัดสินชัย มั้งนะใช่ปะอ่ะถูกปะวะ กราบไหว้ พระประธานเหรอ วัดสินชัยเอา ข้ามข้ามข้าม โอ้โห คนอันนี้ก็จะเป็น นี่คนนี่กฎระเบียบของวัดนะ ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามพวกแบบว่า ห้ามถุยน้ำลาย ห้ามเลิฟๆกัน ประมาณนี้นะ
นี่ เห็นบนรถนั่งน่ะ
ทุกคนมีให้เช่าซิ่นนะครับ ไป ถ่ายด้วยนะ นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร นี่ก็เอื้อมาอย่างครับ อันเนี้ยเขาเอื้อมาอย่างครับ ไอ้นะครับ
ตัวเป็นน้ำค่ะ
ทำไมอันนี้เขาเอื้อมาอย่างครับ
อันนี้เป็นเครื่องกราบไหว้ขอพร
เครื่องกราบไหว้ขอพร
เขาสิไปกราบไหว้ขอพรเรื่องหน้าที่การงานค้าขายสุขภาพเนาะ
อ๋อ สำหรับผมนี่คือไหว้ด้วยใจก็พอนะครับ เพราะผมเห็นราคาแล้วผมสะดุ้งอยู่ <laughs> ทุกคนมาเดินเล่นในวัดกันครับทุกคน นี่ ผมค่อนข้างชอบวิวด้านหลังทุกคนเป็นวิวภูเขานะ แล้วเหมือน ตรงนั้นนะครับเขากำลังแบบสร้างอยู่นะครับแต่เหมือนยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เหมือนจะเป็นพญานาคนะ ครับ เหมือนดูข้างนอกเหมือนจะเล็กๆนะครับ แต่พอเราเดินเข้ามาข้างในเนี่ย ใหญ่อยู่นะ นี่คน อันนี้ห้างขายน้ำ คนลาวเนี่ย เวลาเขาเรียกร้านค้า เขาจะเรียกว่าห้านนะ ใช่ไหม โอ้นี่ทุกคนดู เป็นแบบว่าพระพุทธรูปนะครับ วางอยู่ตามโขดหินนะ โอ้โห ยาวมาก แต่ว่าวันนี้ทุกคน แดดอย่างร้อนอ่ะ นี่มันหน้าหนาวจริงปะเนี่ย อุ๊ยลืมไปว่าเขาไม่ให้เสียงดัง แดดร้อนทุกคน แต่ว่าเมื่อเช้านี้ก็หนาวอยู่นะครับ แต่ว่า พอแบบกลางวันนะมันก็แบบร้อนแบบ ร้อนจี๋นะทุกคน โอ้ โห ทุกคนดู อุ้ย สวยนะ
ที่นี่ก็คือวัดสินไชยาราม เป็นวัดที่ถือว่าดังมากๆในเมืองเฟืองณเวลานี้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากพี่ชายผมเองนะ เอาจริงผมมีข้อมูลอยู่ในหัวเนี่ยคือน้อยมากๆเลยนะ เพราะผมเองก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้มานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งใดเนี่ยผมรู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นวัดที่สวยมากเลยนะ แต่ที่ผมชอบเลยเนี่ยก็คือภูเขาหินที่ล้อมรอบตัววัดนะครับ คือมันแบบ
เนี่ย
สวยอลังการมากอะ
กับวิวภูเขาทุกคนคือแบบโคตรลงตัว แต่ว่าเหมือนเขายังสร้างไม่เสร็จนะครับ หลายๆอย่างนะ ผมว่าถ้ามาอีกสักประมาณสักปีหรือ2 ปีข้างหน้าเนี่ยทุกคน น่าจะสร้างเสร็จแล้วนะ เฮ้ย ผมดูข้างนอกเหมือนจะเล็กๆนะ แต่พอเดินเข้ามาข้างในทุกคน คือมันใหญ่อะเนี่ย ทุกคนยังเดินไปได้อีกนะ แต่ไม่รู้ว่าเดินไปไหนนะครับตัวนี้ อ๋อเขามี guideline ทุกคน นี่ guideline ทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะ นี่ จุดที่1 2 3 4แต่ว่าเป็นภาษาลาวหมดเลยนะครับ ไป กันต่อทุกคน
มันโดดมันโดดมันดีดมันดีด จับมันมันดีดมันดีด
อันนี้ไปไหนเนี่ย เขาไม่น่าใช่วัดที่แบบเก่าแก่อะไรทุกคนเหมือนเป็นวัดสร้างใหม่ มากกว่านะ เมื่อแต่ผมเดินเข้ามาทุกคนมีหลายๆอย่างที่เขายังสร้างไม่เสร็จอยู่เยอะมากนะ คือวัดใหญ่นะทุกคนใหญ่มาก อันนี้คืออะไรผมไม่รู้นะทุกคน แต่ว่าต้องถอดรองเท้านะ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วต้องทำไงทุกคน ไม่รู้จะเฮ็ดยังไงครับเขย่าไปเบิดจน สุดหรอครับไม่ใช่ไหน
น่าจะใช่เพราะว่าเห็นเขาเจ้าเฮ็ดคือกัน
ไม่ว่า ผมก็โมโหเนาะโอเค มัวแล้วทุกคนผมตอนนี้ผมเริ่มมัวนะ นี่คือยังไงทุกคน คือแบบต้องเขย่าทุกอันใช่ไหม อุ้ย สวยมากทุกคน อันนี้คืออะไรเนี่ยทุกคน นี่ไง จุดที่3แหมผมต้องอ่านภาษาลาวสินะ ลานบารมี สดุ นะ สดุดี ใช่ไหมทุกคน ว้าว นี่ทุกคน ผมชอบแบบ มุมนี้มากเลยนะคือแบบ สวยมากทุกคน ดูดิ ใครที่แบบว่ามาเมืองเฟืองนะทุกคน ผมแนะนำให้มานะครับวัดสินชัยครับ เพื่อนต้องมาให้ได้นะผมว่านะอีกสัก 2-3 ปีไม่ใช่ดิอีกสัก2 ปีแล้วกัน ผมว่าแบบพอเขาสร้างเสร็จเนี่ยมันจะสวยกว่านี้ขึ้นเยอะเลยนะ เดินกันต่อครับทุกคนเมื่อกี้นี้ผมแบบทึ่งกับลานเมื่อกี้นี้มากเลยนะ คือแบบสวยมากนะ นี่เราจะไปกันต่อนะครับทุกคน หุย ว้าว เขาไม่เสียงดังมา อุ้ย ตอนที่ตัดคลิปนะเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้นะครับว่า พระพุทธรูปที่เขาวางเรียงกันอยู่เนี่ยมีทั้งหมดกี่องค์นะ แต่ผมดูแล้วเนี่ยน่าจะมีไม่ต่ำกว่า 1,000 นะครับ
ที่นี่คือสวนเวฬุวันหรือว่าสวนป่าไผ่นะครับผมเองก็ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะเพราะว่าผมอ่านจากป้ายนะครับก็จะเป็นจุดที่ 6 จาก 7 จุดที่ผมให้เพื่อนได้ดูป้ายก่อนหน้านี้นะครับที่นี่นะครับก็จะมีพระพุทธรูปเนี่ยปางสมาธินะครับกว่า 1,250 รูปนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆเลยนะในวัดสินไชยารามนะครับให้ความรู้สึกเหมือนผมตอนไปเที่ยวที่วัดศรีสะเกษนะครับที่เวียงจันทร์เลยนะเห็นแล้วเนี่ยทึ่งสุดๆเลยครับ
จุดที่ 6 นี่ผมบอกเลยว่าเป็นจุดที่ผมชอบมากๆเลยนะ ผมรู้สึกว่าแบบอลังการดีนะครับทุกคน เหมือนกับที่ผมได้ไปดูที่ วัดเมื่อวานนี้นะครับวัดไอ้ศรีสะเกษนะครับ อันนี้ครับคนจุดที่ 7 นะครับ ว้าว พระ อัมพวันใช่ไหมทุกคน โอ้เขาทำออกมาได้แบบสวยมากเลยนะครับ ดูดิทุกคน คือแบบว่า อันนั้นก็เป็นวิวภูเขานะครับทุกคนเนาะ โอ้โหทำออกมาดีเลย อันนี้นะครับน่าจะจุดสุดท้ายแล้วนี่ฮะ โอ้ภูเขาลูกใหญ่อะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นโดมนะครับ อันนี้เป็นอะไรผมเนี่ยยังไม่รู้นะครับแต่ว่า โอ้โห วิว สุดยอด ใครที่แบบว่ามาเที่ยวทุกคนก็เตรียมหมวกเตรียมร่มมาก็ได้ก็ดีนะ คือ ถ้ามาช่วงหน้าร้อนเนี่ยเพราะว่าต่อไปมันจะเป็นหน้าร้อนใช่ไหม มันจะแบบ แสบอะร้อนจนแสบอะ เดี๋ยวเราทุกคนวาร์ปไปเจอกันข้างหน้าวัดเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขอเก็บคอนเสิร์ตกันนะเอ๊ะ อินเสิร์ตก่อนนะครับ ชิบหายแล้ว ลิ้นพัน
การที่ผมได้มาเที่ยวที่วัดสินไชยารามที่เมืองเฟือง ถือว่าเป็นการเที่ยวที่ประสบความสำเร็จมากๆผมในการมาเที่ยวที่ประเทศลาวนะครับ ต้องขอบคุณพี่ชายและก็พี่สาวของผมจริงที่พาผมมาเที่ยวนะ ที่ทำให้ผมได้มาเจอสถานที่สวยๆแบบนี้ ผมว่านะใครที่มาเมืองเฟืองเนี่ยยังไงก็ต้องมาสักครั้งหนึ่งครับไม่ผิดหวังแน่นอน
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงหน้าวัดแล้วนะครับแหมเป็นไงทุกคน น่าเที่ยวไหม ผมเนี่ยให้เลยทุกคน ถ้าเต็ม 5 เนี่ย ผมให้ไปเลย 4.5 นะ มาแล้ว <laughs> ร้อนไหม ร้อนวะ
ฮ้อนบ่
ร้อน
น้อยๆดิ นี่ดูดิ
นี่ทุกคนคนพาผมมานะ ต่อไปเขาจะไปใส่ต่อครับต่อไป
ไปอ่างน้ำตก
อ่างน้ำตก อ่างน้ำตก
อ่างน้ำตก
น้ำตก
แม่
ก็คือน้ำตกอยู่ป่ะครับ
บ่มันเป็นเขื่อน
เป็นเขื่อน ไก่ปะ
เขาค้างกลับไปเลยเขาไก่มาเลยเมื่อกี้
โอ้เขาไก่มาบ่
แม่น
แต่ว่าหมองนี้คือไก่กว่า
แม่เขามากินข้าวเลย
โอ้ ครับครับครับ สุดยอดนะ ที่แรกผมเข้าไปบ่ผมเห็นแบบว่า มันน้อยๆเองเนาะแต่พอข้างเข้าไปปุ๊บมันลึกเข้าไปแล้วแบบโคตรใหญ่เลย
ใหญ่เลยว่ะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไป น้ำตรง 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 นะครับ น่าจะ 30 นาทีมั้งครับกว่าจะถึงนะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยครับแหม ไปดูกันว่าน้ำตรงเนี่ยจะเป็นยังไงกันนะไป คนกำลังออกเดินทางนะฮะ ไป ใส่หูอยู่บ่
อ่างน้ำตก
อ่างน้ำตรง
อ่างน้ำตกมันก็ของเวียงเลยนะไอ้แนะนำให้ไปวัดนั้นกูไปดอกแปดรักมันไทย เชื่อหรอกนะ
วัด เอา ปีรถ
บายบายไปเร็วไว้เจอกันใหม่
วังเวียงของคนนั้น
ถ้ามันคือจอดจังซี่สิเขาจังใด
ยอด ไปโคตรโหด
ที่บ่เป็นที่เนาะงามแท้งามบ่า คนกับบ่มี เวียง เป็นตะมาเนาะ ตะกี้งามงามตูบอยู่กลางไหน
สุดแล้วทุกคนเราไม่ได้แวะนะครับ เพราะว่าไม่เป็นเหมือนอย่างที่คิดนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่วังเวียงนะครับ
สรุปแล้วนะครับเราก็ไม่ได้แวะนะครับอ่างน้ำตรงนะที่จริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้มีข้อมูลกับที่นี่เลยนะแต่ว่าเพิ่นพามาก็เลยมาทำเขาซื่อเนาะแต่เพิ่นว่ามันบ่เป็นตะแวะก็เลยบ่ได้แวะซ้ำนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรานะครับจะไปกันต่อที่วังเวียงเนาะซึ่งนะครับเราจะต้องเดินทางจากเมืองเฟืองเนี่ยไปวังเวียงนะครับใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆเลยนะกว่าจะถึงเดี๋ยวเราวาร์ปไปเจอกันที่วังเวียงกันเลยดีกว่านะครับไป
สวัสดีตอนเย็นนะครับทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วังเวียงแล้วนะ เพิ่งมาถึงเลยนะครับถึงตอนสัก 4:30นะครับก็มาถึงที่วังเวียงแล้วนะก็คือนานเลยนะจาก เมืองเฟืองนะคน คือออกมาจากที่นั่นก็ประมาณ ไม่รู้ว่ากี่โมงประมาณบ่าย 3นี่แหละ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะไปเดินเล่นตลาดนะ เป็นตลาดเย็นนะครับ ก็มาดูครับของ แปลกเมืองลาวนะว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน ไปดูพร้อมกันเลย
สาว
โอ้หน่อไม้ป่าทุกคน มันโถนะครับ ส้ม
โอ้ยสับไปเที่ยวมาฮอบนึงแล้วกำลังจะไปอีก นั่งรถ
โอ้อันนี้ลูกเนี่ยอันนี้ลูกอะไรครับ แห้ว โอ้ ซื้อไปตะเต้ใช่ไหมแห้ว เป็นอย่างนี้ อันนี้คืออะไรครับ
เกาลัด
อ๋อนี่คือลูกเกาลัดโอ้นี่ผมเพิ่งเคยเห็นลูกเกาลัดดิบครับ ยอดอันนี้เบอร์รี่ใช่ไหมฮะ
อันนี้มะโค
คนโค
มะโค
มักโค เป็นไงเนาะมักโค รสชาตินี่เป็นยังไงฮะ
อันนี้ตัวสุก
อ๋อนี่คืออันสุกใช่ไหมครับ
แม่เราต้องเอาไปเฮ็ดสุกก่อนจึงกินได้
อืม
สี
อ๋อสีเมียความเหรอ
มันจะออกมันๆใส่กับข้าวเหนียว ใส่ข้าวเหนียวมัน คนลาวเคยกินคนไทยบ่เคยกิน
อืม เอาทุกคนเอามากินแล้วกินให้หมดใช่ไหมเนี่ย คือรสชาติทุกคนมันแบบ ไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ถ้าอร่อยผมน่าจะซื้ออยู่นะครับ อันนี้คือหมกอะไรครับ หมกหยวก อ๋อ หมกต้นกล้วยหยวกต้นกล้วย หมก โอ้เฮ้ย ผมกินนี่แปลกจริงด้วย เฮ้ยอันนี้ผมเคยกินทุกคนอร่อยอยู่ โลละ25 25,000 กีบครับมาเขียนอย่างนี้ อู้
ลวงได้บ่
ขายไงครับเนี่ย
โล120,000กีบ
เอ่อ
120,000กีบ
110,000 กีบ เอ้ย 20,000 กีบ
โดย
ขายเป็นกิโลใช่ไหมฮะ
แม่นต่อกิโล
อันนี้แก้วเท่าไหร่ครับ 35,000 กีบ
15,000
15,000
15,000ตกที่เงินไทยเท่าไหร่วะ25 บาท
เอาน้ำลำไยครับ ขอบคุณครับ นี่ทุกคน น้ำลำไย ช่วยชาติ มาลองดูนะครับว่าน้ำลำไยที่ประเทศลาวรสชาติเป็นไงครับ โอ้ย อร่อย สดชื่น ผมก็ไม่รู้ว่านะครับของที่เขาขายกันในตลาดนะที่เพื่อนๆกินนะอยู่ที่ลาวผิดหรือมันถูกกฎหมายนะ ถ้าคนใครรู้นะคนก็เม้นในด้านล่างได้นะครับ เอาปังหมูฝอยอันนึงครับ ปังหมูฝอยอันนึง ได้แล้วครับทุกคนปังหมูฝอยนะครับ10,000 กีบนะ เป็นมื้อง่ายๆดีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปหาอะไรกินดีๆตอนเย็นเอานะครับ อันนี้ลองท้องไปก่อนแล้วกันนะ นี่ทุกคน เห็นไหม มันจะเป็นขนมปังแผ่นหนึ่งนะครับแล้วเขาก็จะปาดตรงกลางนะฮะ แล้วเขาก็จะยัด หมูฝอยกับมายองเนสนะครับลงไป
ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเลยวังเวียง ขอบคุณหลายๆเด้อ